ความรู้สึกหลังดูโลกอันสมบูรณ์แบบในตอนที่ 188 ซึ่งเป็นตอนล่าสุด ตอนนี้ขอชมเลยว่า ดียอดเยี่ยมเลย คือตั้งแต่ตอนที่ 187 มาแล้ว เขามีการปรับเนื้อเรื่องให้ดียิ่งขึ้นครับ คือปกติเนี่ยโลกอันสมบูรณ์แบบเนี่ย มันจะคล้ายๆกับถังซานช่วงนี้เลย คือยังไง มันสมมุตินะ ปกติอนิเมะ1ตอนมันใช้นิยาย 3 ตอน 4 ตอนก็ว่าไป แต่ไม่ครับ ถังซานเนี่ยแม่งใช้นิยายกับมังงะอย่างเยอะในการสร้าง1ตอน โลกอันสมบูรณ์แบบก็เช่นกันครับ โลกอันสมบูรณ์แบบ1ตอนนะ ใช้นิยายประมาณ 5 ตอนมั้งหรือไม่ก็ 6 ตอน แล้วแต่เนื้อหานะครับ แต่ในตอนนี้เท่าที่เบสจำได้นะ น่าจะใช้ประมาณ 3-4 ตอนเท่านั้น หรืออาจจะน้อยกว่านั้น และมีการปรับเนื้อเรื่องใหม่ครับทำให้เนื้อเรื่องแม่ง smooth เห็นได้จากฉากต่อสู้ในตอนนี้เข้าใจมากยิ่งขึ้น การข้ามอะไรก็น้อยลงเยอะครับ ซึ่งมันมีคนถามเข้ามาหลายคนเลยว่า พี่ไอ้สามพันแคว้นเนี่ย ผมเห็นสือฮ่าวมันไปจุดนู้นจุดนี้หาสมบัตินู่นนี่นั่น ดูไม่รู้เรื่องเลย ไอ้ที่ดูไม่รู้เรื่องเนี่ย เพราะว่าเขาตัดเนื้อหาไปเยอะไง เขาข้ามมาเยอะ แต่ตอนที่ 186 กับ 187 ไม่ค่อยตัดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครดูแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย 186 187 มันดูง่ายขึ้นวะ เพราะมันตรงตามนิยายครับ แต่ถ้าใครดูแล้วยังงงเหมือนเดิมก็อาจจะต้องใช้ดูต่อๆไปถึงจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นเองนะครับ แต่ว่า3,000แคว้นนะใกล้จะจบแล้วนะครับ ไอ้3,000แคว้นที่เบสบอกจะจบนี่หมายความว่าออกจากไอ้แดนเซโบราณนี่ไปสู่3,000แคว้น แล้วเดี๋ยวเทพหลิวมาช่วย พอเทพหลิวมาช่วยจบปุ๊บมันจะจบ act นี้ แต่ยังไม่ออกจาก3,000แคว้นนะครับ แค่จบ act เฉยๆนะ เดี๋ยว act ต่อไปเนี่ยสือฮ่าวจะไปฝึกอีกที่หนึ่งซึ่งบอกเลยว่าเอาจริงๆ act ต่อไปเดือดกว่า3,000แคว้นอีก เพราะว่าหลายๆคนบอกว่า3,000แคว้นเป็นหนึ่งในอีเวนท์ที่สนุกที่สุด แต่โดยส่วนตัวไปว่าอี act แม่งโคตรมัน สือฮ่าวเขาเรียกว่าอะไรดี เกือบขิดครับ ตอนไปสำนักหนึ่งที่ชื่อว่าสำนักเทพสวรรค์นะครับ แต่เนื้อเรื่องน่าจะอีกประมาณ 30 ตอน หรือ 40 ตอนยังต่ำถึงจะได้ไปสำนักดังกล่าวนะครับ ซึ่งไม่เคยทำ spoil ไว้เมื่อนานนานมาแล้วนะครับ แต่ช่างมันละกันเดี๋ยวค่อยๆเล่าใหม่ แล้วก็อย่างที่บอกเบสจะทำเป็นคลิปสั้นๆแทนไลฟ์แล้วกัน เพราะว่าไลฟ์เนื่องจากมันต้องเตรียมเนื้อหาค่อนข้างนานเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆอย่างนี้ก่อน แล้วก็เวลาลงคลิปเนี่ยเบสคิดว่าจะเรียงลำดับอย่างนี้นะ ในติ๊กก่อนครับแล้วก็ตามด้วยบิลิบิลิส่วนยูเนี่ยน่าจะตามหลังมา เพราะฉะนั้นตามลำดับประมาณนี้นะ หรือบางครั้งถ้าทำว่างเร็วก็อาจจะลงพร้อมกันหมดเลยก็ได้นะครับ แต่หลักๆเป็นในติ๊กแล้วก็บิลิบิลิตามมาก่อนนะครับ ก็สามารถไปดูในนั้น แล้วก็ฝากไลค์ฝากกดติดตาม แล้วก็ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้ แต่ว่าเนื่องจากทำหลายช่องทางอาจจะตอบไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นบางอาทิตย์เนี่ยก็จะมีไลฟ์มาเพื่อตอบคำถามโดยเฉพาะนะครับ อย่างเนื้อหาไปพูดเลยแล้วกัน เนื้อหาที่มีการปรับในตอนนี้ก็คือสือฮ่าวโหดขึ้น อันนี้โหดจริง ปกติเข้าใจกันก่อนนะ ระดับผู้อาวุโส ระดับเพลิงเทพ ระดับเทพแท้ สู้กับเทพสวรรค์ไม่ได้นะครับใช้คำว่าสู้นะ ไม่ได้ชนะนะ แต่อันนี้สู้ได้ มีการบัฟเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าดูนิยายมาจะรู้เลยว่าจริงๆสือฮ่าวมันก็สู้ได้แหละ แต่ว่าสู้ได้น้อยกว่านี้ แต่อันเนี้ยอนิเมะเนี่ยปรับให้ซะเทพเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของไอ้น้ำอ่ะ น้ำที่สือฮ่าวใช้เนี่ย เดี๋ยวตอนหลังๆทุกคนจะรู้ว่าไอ้น้ำเนี่ยมันบั๊กขนาดไหนนะครับ โอเค คิดว่าเนื้อเรื่องน่าจะประมาณนี้กับโลกอันสมบูรณ์แบบนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์ กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ ขอบคุณครับ